สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีแอปพลิเคชันเล่นเกมหาเหรียญ Bitcoin นะครับผมโดยตรงเลยนะครับหรือว่าเหรียญ บี ที ซี นะครับผมตอนนี้หนึ่ง บี ที ซี ก็ทะลุหนึ่งล้านสองแสนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเคยขึ้นสูงสุดที่หนึ่งล้านแปดแสนบาท แต่ย่อตัวลงมาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับผมแต่ก็ยังถือว่ามูลค่าแพงมากเลยนะครับกับ บี ที ซี หรือว่า Bitcoin นะครับคริปโตเคอเรนซีตัวนี้นะครับผมสามารถหาฟรีได้เช่นกันนะครับโดยการเชื่อมแอปพวกนี้เข้าด้วยกันนะครับผมลองทำมาแล้วครับว่าแอปพวกนี้นะครับถ้าเราโหลดมาแล้วใช้อีเมลเดียวกันนะครับในการสมัครนะครับเหรียญมันจะไหลหากันหมดเลยนะครับและได้เร็วมากนะครับตอนแรกผมก็เพิ่งเล่นนะครับเมื่อวานนี้เพิ่งเล่นแค่อย่างละอันละตานะครับอันอันละครั้งนะครับผมเล่นเมื่อวานนี้ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับถอนเมื่อวานเข้าวันนี้ตอนเช้านะครับผมเข้ากระเป๋า Coinbase นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครทั้งกระเป๋า Coinbase แล้วก็แอปพลิเคชันตัวนี้สามารถหาดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับถ้าใครขี้เกียจพิมพ์ก็กดได้ล่างคลิปผมได้นะครับผมส่วน iOS ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีหรือไม่มีนะครับผมปะเรามาดูกันว่าเข้าจริงไหมครับผมตอนนี้นี่ครับผมมีอยู่ประมาณ สาม บาทนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสาม บี ที ซี นะครับหรือประมาณ สาม บาทไทยนะครับเล่นแป๊บเดียวนะครับเล่นอย่างละตาละตาละตาแล้วคิดดูนะครับเล่นวันหนึ่งถ้าเล่นทั้งวันนะครับจะขนาดไหนนะครับผมมาเรามาดูหลักฐานนะครับว่าเข้าจริงนะครับผมเข้ามาที่อีเมลของเราเลยนะครับผมย้ำนะครับวิธีการเล่นนะครับเข้ามาแล้วครับเข้ามาตอนหกโมงสิบสองนะครับเข้ามาจำนวนเท่านี้นะครับเกมเขาเพิ่งส่งเงินให้นะครับผมเรียบร้อยนะครับตอนแรกก็ว่าจะเล่นนะครับเล่นไปเรื่อยๆแต่ว่าหลายแอปผมเล่นหลายแอปนะครับผมก็เลยเออลองถอนดูดีกว่านะครับดูว่าจะถอนได้ไหมครับปะเราเข้าไปดูที่หน้าตาแอปพลิเคชันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมปั๊บเกมที่หนึ่งก็จะเป็นการยิงการยิงลูกโป่งนะครับเกมตัวนี้เกมนี้ก็จะเป็นการปักมีดนะครับเกมนี้ก็จะเป็นการทำลายทำลายชั้นของเหรียญนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนการยิงบอลหรือว่าการแก้ไขปัญหานะครับผมแก้ไขปัญหาในการผ่านด่านแต่ละด่านนะครับผมไปการสมัครผมแนะนำให้เป็นการสมัคร Gmail เดียวกันนะครับเป็น Gmail Gmail เดียวกันนะครับเท่านั้นนะครับเพราะว่าเหรียญพวกนี้มันจะเด้งเข้าหากันหมดเลยนะครับสมมติว่าเราใช้ Gmail หนึ่งเอ่อหนึ่ง สอง สามเราก็ควรจะใช้หนึ่ง สอง สามให้หมดทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเล่นเกมนี้เบื่อแล้วนะครับหรือว่าเล่นเกมนี้หมดเวลาเขาแล้วนะครับเรามาเล่นเกมนี้นะครับยอดเงินสมมติว่ายอดตรงนี้เล่นได้ สองพัน เหรียญนะครับ สองพัน เหรียญตัวนี้ได้อีก สามพัน เหรียญนะครับมันก็จะเป็น ห้าพัน เหรียญโดยปริยายเลยนะครับมันจะบวกเข้าหากันเรื่อยๆนะครับวิธีการหาให้มันเร็วนะครับผมหน้าตาแอปมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเข้าไปดูกันเลยนะครับวิธีสมัครคงไม่ต้องสอนนะครับเพราะว่ามันจะให้ลิงก์กับ Gmail หรือว่า Facebook นะครับแนะนำให้เป็น Gmail และเป็น Gmail เดียวกันนะครับผมหรือว่าอีเมลอีเมลเดียวกันเท่านั้นนะครับผมในการหาเหรียญอันนี้จะได้เร็วมากนะครับบางท่านอาจจะไม่รู้อาจจะสมัคร Gmail ไปคนละอันคนละอันคนละอันนะครับการเล่นก็ง่ายนะครับผมเนี่ยผมก็เพิ่งถอนไปหมดแล้วนะครับเนี่ย Complete นะครับหรือว่ายืนยันเสร็จสิ้น หรือว่าการถอนเสร็จสิ้นนะครับวิธีการเล่นก็มากดดู play โฆษณาตรงนี้นะครับผมมันก็ให้เราดูโฆษณามาเดี๋ยวผมจะลองกดโฆษณาให้ดูนะครับ โอเคนะครับผมก็ทำการดูโฆษณาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วิธีการเล่นก็เล่นอย่างนี้เลยนะครับปักมีดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าอานจะแตกมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมาดูกันว่าเกมปักมีดมันจะได้เยอะไหมครับ <coughs> แฮมแฮมไอนะครับ อ้าวสามารถ request หัวใจได้นะครับ อ้าวอย่างนี้แพ้นะครับผมอย่างนี้แพ้นะฮะ อ่ะผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ แต่ว่าผมก็ได้อยู่นะครับผม <laughs> อายเลยนะฮะมาเรามาดู ว่าเรามาลองกด compress ดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ามันก็บอกว่า เราเพิ่งถอนนะครับให้คุณไปเป็นที่เรียบร้อยใน Gmail ตัวนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราถอนให้คุณเท่านี้นะครับ เขาก็บอกแบบนี้นะครับผม ได้ง่ายๆเลยนะฮะ และเวลาการถอนรอบต่อไปหรือครั้งต่อไปก็จะอยู่ที่ หก วันหรือ หนึ่ง สัปดาห์นะครับที่จะถอนได้ หนึ่ง สัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งนะครับ แนะนำให้เก็บเยอะๆนะครับ แต่ว่าเกมพวกนี้นะครับมันมีอีกเยอะเลยนะครับ มันมีอีกเยอะ มันมีอีกเยอะเลยนะครับ สามารถหาดาวน์โหลดมาได้เลยเกมของค่ายนี้นะครับผม แล้วก็ล็อกอิน Gmail ด้วยกันนะครับ เงินก็จะถูกเข้า Coinbase นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งทั้งลิงก์สมัคร Coinbase แล้วก็แอปพวกนี้ไว้ให้นะครับสำหรับ เพจสำหรับ Android นะครับ iOS ผมไม่ ทราบเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง Money Token นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้หาเล่นกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ